มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชายแดนระอุ ชาวบ้านเตรียมอพยพรอบที่สอง หวั่นปะทะซ้ำไทยกัมพูชา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ด้านเขาพระวิหาร หลังมีกระแสข่าวลือหนาหูว่าอาจจะเกิดเหตุปะทะขึ้นอีกครั้งในเร็วๆนี้ ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เริ่มทยอยเก็บข้าวของขึ้นรถนะคะ เตรียมที่จะอพยพออกจากพื้นที่เป็นระลอกที่สอง ท่ามกลางความไม่แน่นอนของสถานการณ์ชายแดน ด้านนางเพลงอายุ หกสิบห้า ปีชาวบ้านในพื้นที่เผยทั้งน้ำตาว่าได้ยินข่าวลือเรื่องของการปะทะ จึงตัดสินใจอพยพไปอยู่กับญาติในต่างอำเภอ โดยระบุว่าทุกครั้งที่ต้องย้ายหนี ถือว่าเป็นความลำบากอย่างยิ่งโดยเฉพาะครั้งนี้ที่มีหลานอ่อนๆเพิ่งจะคลอดได้เพียงเดือนกว่า ต้องหาที่อยู่ใหม่ไม่มีรายได้และไม่มีเงินซื้อนมให้หลาน อีกทั้งยังลงทุนต้มก๋วยเตี๋ยวไว้ขายเพราะคิดว่าสถานการณ์จะสงบ แต่กลับต้องทิ้งของทั้งหมดเงินลงทุนหลายร้อยบาทสูญเปล่า ขณะเดียวกันนางเพ็งยังกล่าวด้วยความเป็นห่วงว่าวัวควายที่เลี้ยงเอาไว้ในไร่ไม่มีใครดูแล และอาจได้รับผลกระทบหากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อ ขณะที่ชาวบ้านอีกหลายครอบครัวในหมู่บ้านเดียวกันต้องเผชิญสภาพไม่ต่างกัน ต้องหยุดงานแล้วก็หยุดทำมาหากินเพื่อความปลอดภัย หลายครอบครัวเริ่มอพยพออกจากพื้นที่แล้วค่ะ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้นะคะ ยังไม่มีความชัดเจนทางด้านภาครัฐ เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือหรือว่าแนวทางการดูแลหากเกิดเหตุปะทะขึ้นจริง ขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคง ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการต่อประชาชนในพื้นที่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ